สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวดิจิตอลเคาท์เตอร์นะครับทำงานร่วมกับสายพานลำเลียงขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ ตัวกล่องนี้จะเป็นตัวกล่อง control นะครับ มีเสียงให้นะครับ มีตัวสวิตช์ reset เมื่อนับถึงค่าที่ต้องการนะครับ ตัวนี้มี photo sensor นะครับ สามารถติดตั้งเข้ากับตัวด้านข้างของสายพานลำเลียงนะครับ กล่อง control สามารถติดตั้ง หลบอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวอย่างการใช้งานของตัวนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกเราสามารถ ให้สายพานหมุน แล้วก็ตัดผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับ เพื่อนับชิ้นงานเมื่อถึงจำนวนที่ต้องการ แล้วสั่งให้สายพานหยุดก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะนับลงก็ได้นะครับ นับลงตั้งแต่หนึ่งร้อยหรือค่าตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลงไปจนถึงศูนย์แล้วสั่งให้สายพานหยุด จากนั้นจึงค่อยมากด reset ก็แล้วแต่การทำงานนะครับที่ต้องการ แต่หาก ต้องการมอนิเตอร์ค่าในในระยะไกลนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อการสื่อสาร อาร์ เอส สี่แปดห้า เข้าไปที่ด้านข้างกล่องนะครับ วิ่งโยงสายไปนะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์ที่ต้องการนะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้าหากลูกค้าท่านใดไม่ต้องการจะโยงสายแบบไกลๆนะครับ ใช้สายเยอะ เราแนะนำตัวนี้เลยครับ เป็นโมดูล อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ต่อสายเข้าไปจากตัวกล่องวิ่งเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งเป็น wireless วิ่งกลับเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถ ลดการเดินสายในระยะไกลได้ สมมุติว่าตัวสายพานลำเลียง ออยู่ไกลจากตัวห้อง control นะครับ ก็สามารถใช้ตัว wireless นี้ได้ สนใจก็ นำไปประยุกต์ใช้งานก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับ